สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแท็กนี้เราจะมาดูกับข้าวเพื่อจะไปเจอยายแหลม นะครับ กับแม่นุ้ยนะครับ นี่คือบรรยากาศของการแต่งตัว เราเดินดูแม่ครัวว่าทำอะไรกิน สวัสดีครับแม่ <laughs> มาดูอะไรกินหน่อย <laughs> อ๋อครับครับโอ้น่าอร่อยมาก
อันนี้คุณแม่จะส้มตำตำส้มค่ะ น่าอร่อยแซ่บแซ่บ
ครับ <laughs> สวัสดีครับ
เอาขอบคุณคุณพ่อ
ลงไว้ก่อนครับครับครับฝาก
ไปกินด้วยกันค่ะ
ครับยังไงก็ฝากช่องแนวดีกับภัทรวดีด้วยเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะเอาฝากพี่ฝากน้องฝากช่องแนวดีของคุณพ่อแนวดีเด้อ
ครับ ครับ ครับพ่อน้องแอน
<laughs> พ่อยังเกาะ
<laughs>
พ่อน้องแอนเนาะ
ครับครับ
มาจากอะไรนะ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์วันนี้มาจะมาดูวงสาวน้อย
ครับ
มาชมมาเยี่ยมลูกสาว
ครับครับ
เอาขอให้พี่ให้น้องขอบฝากนะเด้อค่ะเด้อฝากช่องพ่อแนวดีกับคุณพ่อหน่อยเด้อ
ขอบคุณ ครับ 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 ครับ
พ่อเนี่ยพ่อน้องแอนค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
เอาไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
ยายแหลมสวัสดีครับพ่อน้องแอน
สวัสดีครับ
พอดีเอาผักมาฝากอยู่ที่รถเดี๋ยวจะหิ้วเข้ามาหรอก
เอาอะไรมา
ไอ้ลูกกันนะลูกไอ้ฟักแมวนะ
เออ
ลูกฟักแมวอ่ะลูกมะละหวาน ได้มา2 ถุงเล็กๆเนาะ อันนี้คือยายแหลมนะครับตลก เสียง อาสาน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เอาพี่น้อง
FC ตัวพ่อแฟนคลับ
FC ยายแหลมมาว่า
ผมกดให้แล้ว
พ่อน้องแอน
ครับ
เพิ่น
มาดูลูกสาว <laughs>
มาดูลูกสาว เพิ่นก็ขอฝากช่องน้ำเพิ่นแน่ช่องยายแหลมลำเพิ่น
ครับ
Official เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
ผักอีตูผักตะไคร้
<laughs>
ถ้าแนวใดก็กดไปเบิดโลดพี่น้อง
ครับ
ฝากหลายๆ
พ่อชอบมากเลยอะอยากเห็นไม่วันนั้นมาหาไม่เจอตัวจริง
มาไม่เจอ
เนอะ
ไม่เจอพ่อพอนะพ่อไม่อยู่พอดี
เอาฝากแล้วพี่น้องเด้อแล้วก็
ครับ
น้อง
ผมต้องฝากช่องเพราะว่าของผมน้อยกว่าพ่อแหลม <laughs> ของผมมีคนติดตามแค่ช่องละ 3,000 เอง น้อยมาก ก็เลยอยากฝากพ่อแหลมหน่อย ฝากช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มแล้วก็ช่องแนวดี พรมประศรี2 ช่อง
ภัทรวดี
ครับ
ไฮโดรฟาร์ม Channel
แล้วก็แนวดี
ชื่อยาก มันยาวโพด
พ่อจำไม่ได้หรอก
ครับอ้าว
จำบ่ได้
นะต้องเรียกง่ายๆ
คนเลี้ยงช้าง สวัสดีครับ
โอ้ไหนโอ้พ่อยัง
ฝากช่องด้วยฝากช่องด้วย ฝากช่องแนวดี พรมประศรีแล้วก็ภัทรวดีด้วย
ภัทรวดีแล้วก็
ครับ แนวดี พรมประศรี
แนวดี พรมประศรีครับผม
ครับสองช่องสองช่องฝากด้วย
เดี๋ยวไปกดซับตะไคร้ให้นะครับผม
ครับครับขอบคุณมากนี่คือคนเลี้ยงช้างนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากโอ้ยต้องอาศัยสาวน้อยเพชรบ้านแพงละต้องเกาะขาสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วครับ
ครับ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 
<laughs> เอารบกวนพ่อแหลมเพื่อนนี้
ไปควบคู่กันไปนี่แหละควบคู่กันไปนี่แหละ
ครับ ครับครับขอบคุณพ่อแหลมมากขอบคุณมากสวัสดีครับ
จะได้เรื่อยๆ ครับสวัสดีครับครับสวัสดี
ครับครับ ครับท่านผู้ชม นะครับช่วงนี้ดูบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะครับ เตรียมทีมงานไลฟ์สดก็เตรียมแล้วนะครับ กินข้าวยังช้าง
เช็ค2 3 4 5เช็ค 2 3 4
กินข้าวแล้วยัง
กินแล้วครับผม
โอ้
4 5 6 7 8 9
เป็นกำลังใจให้ สู้ๆ
ครับผม
4 test test
ขอบคุณครับ
อันนี้คือทีมไลฟ์สดนะครับ ทีมไลฟ์สดคืนนี้นะครับ ดูให้ชมภาพบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาดูสายันซาว test เสียงกัน บรรยากาศหน้าเวทีนะครับพร้อมกับหลังเวทีใน track ที่2นะครับ อันนี้คือหน้าเวที
พยศมา
นี่คือ
เช็ค1 2
นี่
สิ่งที่เป็นทีมการแสดงของสุดยอดแชมป์หลักเพลงเงินล้านรูปพระทานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อคณะสงฆ์ทุกๆรูป พระเถรานุเถระ กราบสวัสดีครับ พี่น้องในเขตคลอง10คลอง11 FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ เราได้มีโอกาส ได้อยู่กับพี่น้องในเขตกทมและเขตปริมณฑล พบปะกับบรรดามิตรรักแฟนเพลงครับรอบค่ำคืนนี้
คือทีมไลฟ์สด
สำหรับพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกนะครับตอนนี้ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายในได้เลยกับผลงานการแสดงครับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไป เราจะเริ่มเปิดม่านทำการแสดงยาวไปจนถึงเวลาเลิกลา บรรดามิตรรักแฟนเพลงครับเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับวันนี้ตามนัดหมายเบื้องบนเวทีมือนี้ครับ หมอปลาป้ารัตนาคุณน้ำฟ้าสิขึ้นเวทีสาวหน่อยเป็นแพร่เห็นดีอย่างชนะบรรดามิตรรักแฟนเพลงพี่น้องเด็กๆได้ไหว้กับสู่ภายในกันเลยนะครับสถานที่อาจจะคับแคบนิดนึงนะครับแต่ บอยอยากบอกอียังกันหลายพี่น้องเมื่อถึงเวลาเราจะเริ่มเปิดบ้านทำการแสดงกันทันทีเราจะเริ่มเปิดด้วยสไตล์ของล่องเพลินซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งเดียว ส่งมาคุณสุขดาไม่รักแฟนเพลงครับโดย บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดครับสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานที่ผ่านผู้เชี่ยวชาญของมอนิเตอร์ด้วยครับ พร้อมด้วยบริษัท ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนวิตามินบีขวดใหญ่แค่10 บาทผงซักฟอกสามเจ๋วโปรแกรมคุ้มค่าคุ้มราคา เครื่องดื่มชิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอนดื่มทุกวัน ล้างพิษทุกวัน น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้ง สนุกกับทุกหยดที่ได้รสอร่อยกับทุกหยดที่สะอาด บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน NT บอร์ดแบนที่สุดของความเสถียรที่สุดของความสำเร็จผู้ให้การสนับสนุนขออนุญาตเช็คลายเพชรข้างบนนิดนึงนะครับมอนิเตอร์ไม่ออกสักตัวเลยครับตอนนี้ เช็คเช็คเช็ค
เช็ค2 3 4 5เช็ค
สวัสดีครับ อยู่ในรอบนอกผมคือวัดจอมตัวเลย
มันก็ปานนะน้อยใจว่าจาก เดี๋ยวเรื่องหน้าจากคือทำบอล นี่ยังไม่เห็นมันเดินจากทุกผู้ที่ยังโลกจากไหน ตั้งเสาก็เคยสลายยิ่งเฉยยิ่งนานบ้าเจอจุดโลกโลกแค่เมื่อปืนโลกแค่เมื่อปืนสมองที่จากคำไม่บอนที่สัญญาจะรอเราพอเขาคือแบบแต่เล่นตาเธอบ้านกัน ไปพระที่มาตกกลางแล้วมันจะได้ มันจะได้แค่นี้หาทางได้ก็รู้ไว้ จะช่วยรับฟังมาจะรับเป็นแต่ ฟังรับดูแบบมันเป็นแบบนั้นโลกก็ถูก โลกทำโลก โลกทำโลกทำโลกรักไปดูหนัง แต่อาจารย์ แต่อาจารย์อย่างรู้ เอาไปแต่ แต่ เรียกว่าเราเจ็บมาบนบกไหนไหน ยัง ไม่ที่เห็นหน้า เราจะได้ว่า จะต้อง บอกว่าบางกันกันเดียวบางกันกันเดี๋ยวขอที่มันให้
<laughs> อยู่ภายรอบนอกนะครับผมทั้งในมวลและเรื่องพี่น้องเด้อ เลยเสด็จพี่น้อง
ใจตั้งลงมาเกี่ยวเนี่ยเขาก็ใจใจขอลวงใจจับที่ขาหน้ามาแม่ลาเอ้หัวจะมีของแท้แท้ใจต่างบ่อาหารรวมตั้งแต่ทางในมันตุกไปหูออกแต่ตั้งใจแต่ตั้งใจก็มีเยอะตั้งทีลาเอ้แม่ก็ไปหลักหลีทางทางใจมาบ่ายแค่นอนลูกรอพวกรถรักหัวบ่แท้ แก่หัวใจฟ้าเรื่องกันขอให้บ้านขาดหัวน้อยเป็นคนบุญบ่ได้แต่ว่าแต่ทางในนั่งของโลกที่หลังเขา ขอได้ไงก็ต้องได้นะแม่มักจะขอก็เราจะแก่ข้าทางขอ บอกเจ้าเป็นผู้บอกเจ้าเป็นผู้ที่ไปร่วมแก่ หวังหาเวลาโบกแล้วเวลาหาบังแน่พระบังที่มัน ตอบแค่ก็ลองดู
มวนแล้วพี่น้องมวนแล้ว
แม่ไป